สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับทิพเกสรค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแรนดอมกันเหมือนเดิมกับหัวข้อที่ว่ารักครั้งใหม่ ที่จะทำให้ใจคุณฟูนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปดูกันนะคะว่าแรนดอมนี้ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณแล้วคุณจะชอบเขาหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามและขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ไปดูพลังงานของคุณกันเลยค่ะ คุณพลังงานของคุณคะ คุณคือใครในแรนดอมนี้นะคะ ใช่คุณหรือเปล่า ไพ่ Ten of Flowers แล้วก็ The World ค่ะ Six of Wands Ace of Cups แล้วก็ Nine of Swords ตรงนี้ไฟสะท้อน โอเคค่ะ เราปรับแสงนิดนึงนะคะ ไฟจะได้ไม่สะท้อนค่ะ ทีนี้พลังงานของคุณ คุณคือใคร คุณคือ Ten of Flowers นั่นหมายความว่า คุณเป็นคนที่ หรืออยู่ในสถานะของความมั่งคั่งความร่ำรวย คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยสักแค่ไหนนะคะ ก็แล้วแต่ก็แล้วกัน แต่ว่าเอาเป็นว่าคุณพอใจในชีวิตของคุณมากๆเลยแหละในตอนนี้ ในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ หรือตอนนี้นะคะ คุณอาจจะกำลัง ได้เจอใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เข้ามาดูแลคุณ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นช่างสมบูรณ์แบบ คุณกำลังรู้สึกโชคดีมากๆอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะคะ คนที่ เข้ามาทำให้ใจคุณฟูเป็นสีชมพูอีกครั้งเนี่ย อาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ได้ เหมือนกับว่าคุณกับเขาได้เจอเขาแล้วนะ แล้วก็เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล เข้ามา support เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันฟูขึ้นจริงๆค่ะ <laughs> ทั้งในด้านการเงินการทองนะคะ ความเป็นอยู่ The World นะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้หรอ คุณอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน แดนไกลไปใช้ชีวิต โชคชะตาอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรือที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ ที่ที่คุณเกิดมานะคะ หรือโชคชะตาของคุณนะคะกำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะได้โยกย้ายไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ ซึ่งตอนนี้คุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่า คุณมีเกณฑ์ได้โยกย้ายนะ คุณอาจจะกำลังคบหากับคนต่างถิ่นต่างแดน คนไกล คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนากับคุณก็ได้เช่นกันค่ะ Six of Wands บ่งบอกว่า เมื่อกี้ลืมบอกไปเลยนะว่าคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนเอาจริงๆนะ เพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนแรนดอมนี้ขึ้นมา4ธาตุเลยนะ ดิน น้ำ ลม ไฟนะคะ ขึ้นมา4ธาตุเลยอะคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่เอาเป็นว่าพลังงานนี้ตรงกับคุณหรือเปล่า คุณก็ลองดู คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งเลยในเรื่องของหน้าที่การงาน Six of Wands หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะชอบคุณชอบเดินทาง คุณชอบท่องเที่ยว คุณชอบที่จะไม่อยู่กับที่ อันนี้คุณอาจจะกำหนดโชคชะตาของคุณก็ได้นะคะว่า มันเหมือนกับ ชีวิตไม่ควรที่จะหยุดนิ่งอะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่การท่องเที่ยว คุณอยากจะเที่ยวรอบโลก คุณอยากจะไปทุกที่บนโลกใบนี้ที่คุณสามารถจะพาตัวเองไปได้ หรือคุณอาจจะอยากมีแฟนที่เขาอยู่ต่างที่ต่างแดนต่างประเทศ เป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนไทยก็ได้นะคะ ที่อยู่ต่างแดนเนี่ย ซึ่งจะพาชีวิตของคุณเนี่ยเดินทางได้ อาจจะเป็นความฝันของคุณก็ได้นะ Ace of Cup หนึ่งเดียวเท่านั้นที่คุณปรารถนาที่จะต้องเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยตามเป้าหมายของคุณ ตามเป้าหมายของคุณตามความต้องการของคุณ แล้วก็เชื่อว่าบางคนก็ได้เจอแล้วนะคะไพ่เก้าดาบออกมาบอกว่าคุณเป็นคนเครียด แล้วคุณก็เป็นคนจริงจังกับชีวิต ค่อนข้างเครียดนะ ค่อนข้างเครียดกับชีวิต หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ย คุณเป็นคนค่อนข้างคิดมาก เป็นคน บางทีก็เป็นคนนอนหลับยาก อันนี้น่าจะเป็นพลังงาน โดยเฉพาะเจาะจงตัวของคุณนะ ที่คุณจะได้รู้ว่าเป็นตัวของคุณหรือเปล่า คุณเป็นคนนอนหลับยากนะ หรือเป็นคนจริงจังเครียดกับชีวิตในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนี้มันต้องเป็นไปตามเป้าหมายตาม ความประสงค์ของคุณด้วย ค่อนข้างที่จะเลือกนะคะ ค่อนข้างที่จะเลือก ต้องเลือกเลยแหละ ต้องตรงเป้าหมายของคุณ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้เจอใครคนนี้นะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะ แล้วบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะได้เจอไหมแบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เจออาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ ขอไปดูพลังงานของคุณอีกสักนิดนึงนะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับอะไรของคุณบ้าง Two of Cups คุณน่าจะได้เจอแล้วด้วยนะคะ คุณน่าจะได้เจอแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เจอเนี่ย เร็วๆนี้คุณต้องได้เจอ เพราะพลังงานออกมานะคะว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณเนาะ King of Flower โอ้ แล้วก็ Ten of Wands อุ้ย Ten of Cups ฟูจริงๆนะหัวใจดวงนี้เป็นสีชมพูอีกจริงๆค่ะ Strength อันนี้มองว่าเป็นพลังงานของคุณแต่ก็มันไปเกี่ยวข้องกับพลังงานของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยได้เจอแล้วจริงๆ คุณกับเขาตอนนี้เนี่ย กำลังคบหาดูใจกันอยู่ กำลังชื่นมื่น กำลังหวาน กำลังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะคะ ความรัก เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดิน คือจริงๆเนี่ยไพ่ขึ้นมาใบนี้กับใบนี้เนี่ยเชื่อมกันมากเลยนะ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีเลย เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ใจของคุณฟูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เชื่อว่าคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ จะทำให้ความฝันของคุณนั้นเป็นความจริงก็ได้ นะคะ เขาคนนี้นะคะ Ten of Wands เนี่ย เป็นคนที่มีธุรกิจการงานที่มั่งคั่งที่เยอะแยะไปหมดเลย อาจจะทำธุรกิจหลายหลายอย่าง หรืออาจจะมี ความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร อาจจะมีธุรกิจแบบ ไปทั่วโลกก็ได้นะ ธุรกิจนั้นคือมันเหมือนกับว่าเครือข่ายของเขาว่าเป็นธุรกิจที่ต้องติดต่อสื่อสารต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้เช่นกัน ธุรกิจหนึ่งแต่อาจจะขยายทำประเทศนั้นมี1สาขา2สาขา3สาขาอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ ไปในทิศทางของในเรื่องของการทำงาน เดี๋ยวจะไปต้องเดินทางไปประเทศนั้นประเทศนี้ แล้วอาจจะเป็นความฝันของคุณก็ได้ว่าคุณจะได้ติดต่อติดสอยห้อยตามนะคะ เหมือนท่องเที่ยวไปในตัวอะไรอย่างนั้นนะคะ อาจจะเป็นความฝันของคุณแล้ว เชื่อว่าคุณก็ได้เจอเขาคนนั้นจริงๆนะ Ten of Cups เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟ หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้ ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะ ถ้าใครที่ได้เจอแล้วนะ โอ้โห มันสมบูรณ์แบบจริงๆนะ <laughs> ทั้ง 10 เหรียญ2ถ้วยและ 10 ถ้วยขึ้นมาเนี่ย เป็นความรัก เป็นครอบครัว เป็นคนที่เข้ามาทำให้หัวใจคุณฟู หัวใจคุณก็เลยเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง ตาม topic เลย และ Strength เนี่ยขึ้นมาบอกว่า คุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับเกิดมาเพื่อกันและกันนะ ดูสิ เคียงข้างกันอยู่เคียงข้างกัน เขาเหมือนคนที่มีความดุ มีความ มีอำนาจ มี power อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใน power หรืออำนาจของเขานั้นนะคะ เชื่อว่าเมื่อได้เจอคุณเนี่ย เขาก็ยอมที่จะสยบ เขาก็ยอมที่จะแบบ สยบอำนาจนี้เพื่อคุณยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ เพราะว่าการเจอกันระหว่างคุณกับเขาเชื่อว่าต่างคนก็ต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกัน วัยของเขาเป็นวัยที่มั่นคงแล้ว คืออันนี้เราไม่เน้นอายุนะ ไม่ว่าเขาเนี่ยคนนี้จะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่อายุเยอะๆเนาะมันไม่เสมอไปนะ ถึงแม้ว่าคนเราเนี่ยจะอายุมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะการันตีว่านั่นคือความมั่นคงในชีวิต บางคนอายุเยอะแล้ววัยใกล้เกษียณแล้วอะไรแล้ว ก็ยังไม่มีอะไร มีแต่หนี้สินก็มีจริงไหม เพราะฉะนั้นเราจะไม่เจาะจงเรื่องอายุ เราจะบอกว่าคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เขามีความมั่นคงและมั่งคั่งในชีวิตมากๆ คือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เขาอาจจะเป็นเศรษฐีอาจจะอายุน้อยร้อยล้านมาตั้งแต่อายุน้อยๆก็ได้นะ แล้วเขาก็บริหารการงานของเขานะคะ คือขยายเครือข่ายขยายแฟรนไชส์ของเขาไปยังต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้ ก็เป็นการเดินทางไปในตัว แล้วก็คุณกับเขาก็ได้มาพบมาเจอกัน มีโอกาสมากๆที่คุณกับเขาจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เราตั้งใจว่าจะเปิดไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นพลังงานของเขาให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนี้เป็นใคร แต่พลังงานตรงนี้ก็เชื่อมโยงกันมาแล้ว แต่ทีนี้ ในเมื่อเราตั้งใจแล้วเนี่ยเราก็จะไปเปิดสำรับนี้นะคะ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา จะเป็นอย่างไร ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง ได้ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าการพบเจอกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณไม่ต้องสงสัยหรอกว่าเจอกันได้ยังไง แล้วก็โอ้โหคุณโชคดีขนาดนี้ได้ยังไง เพราะว่านี่คือเรื่องของจักรวาลที่จัดสรรให้คุณได้มาพบมาเจอกัน และอาจจะเป็นคำอธิษฐานของคุณอย่างตรงไปตรงมา มีความชัดเจนในคำอธิษฐานของคุณมากๆ ก็เลยทำให้คุณกับเขาได้เจอกันนะคะ เพราะว่าคุณจริงจังไง เพราะคุณจริงจังกับคำขอของคุณ คุณไม่ได้เป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แบบนี้ค่ะ คุณมั่นคงนะ คุณมั่นคงกับคำอธิษฐานของคุณมากๆ Seven of Discs นะคะ บ่งบอกว่าถ้าใครยังที่ไม่ได้เจอนะ ยังไม่ได้เจอจริงๆเนี่ย แล้วคุณเข้ามารับพลังงานเนี้ย ก็บอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับการที่คุณเนี่ยจะ อธิษฐานหรือ จริงจังกับคำพูด จริงจังกับคำขอของคุณ ก็ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นแล้วก็จงศรัทธานะคะ เพราะว่าคุณจะได้เจอมงกุฎนี้ที่คุณขออย่างแน่นอนค่ะ คุ้มค่ากับการรอคอย 9ไม้เท้านะคะ ใครบางคนในตอนนี้นะคะที่ยังไม่ได้เจอนะ เอาเป็นว่าที่ยังไม่ได้เจอก็แล้วกัน ชีวิตน่ะอาจจะดูเหมือนบางครั้งมันก็ดูเหมือนยากนะ ยากที่จะเชื่อว่าจะได้เจอในแบบที่เราปรารถนา แต่ขอให้คุณได้รู้ว่ายิ่งคุณแผ่พลังงานของคำอธิษฐานของคุณออกไปเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นภาพนั้นชัดเจน เร็วๆนี้คุณจะได้เจอค่ะ เพราะไพ่ออกมายืนยันแล้วว่ายังไงคุณก็ได้เจอแน่ๆ บางคนเหมือนกับ มันมีความรู้สึกเหมือนสิ้นหวังแล้วก็ยากเหลือเกิน เพราะว่าคนที่คุณปรารถนานั้นนะคะ มันต้องเฉพาะเจาะจงอะ <laughs> ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของคุณด้วย King of Swords King of Swords คนที่ยังไม่ได้เจอเนี่ย พลังงานของคู่ของคุณนะ คนที่คุณปรารถนานะ ที่จะเข้ามาทำให้ใจของคุณเป็นสีชมพูเนี่ย เขาอาจจะกำลัง เหมือนกับ ฝ่าฟันเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขา เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆ วันหนึ่งที่เขาจะได้มาพบมาเจอคุณเนี่ย เขาต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในแบบที่คุณปรารถนาแล้ว คือต้องเป็นคิงเหรียญ แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังเป็น King of Swords ที่จะต้อง เหมือนกับฝ่าฟัน ถ้าเขาขยายธุรกิจเขาอาจจะวางแผนนะคะ ในเรื่องแฟรนไชส์ของเขาธุรกิจของเขาที่จะไปเติบโตยังประเทศต่างประเทศได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเทศนั้นประเทศนี้ที่เขาวางแผนเอาไว้ อาจจะเป็นการ เหมือนกับมุ่งมั่นการทำงานของเขาอยู่ก็ได้ที่คุณกับเขายังไม่ได้เจอกัน แต่ต้องบอกว่าในแรนดอมนี้เชื่อว่าบางคู่คุณได้เจอกันแล้ว แล้วเมื่อคุณเจอกันแล้วเนี่ย ชีวิตรักของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้คุณมาคอมเมนต์บอกกับคนที่ยังไม่ได้เจอด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เจอนะคะ King of Disc King of Disc ขึ้นมาเนี่ย นี่ก็คือ King เหรียญนะ แน่นอนค่ะ เมื่อเขาผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปแล้วนะคะ อาจจะรอเขาสักนิดนึงนะ เพราะว่ากว่าธุรกิจของเขาจะเติบโต กว่าธุรกิจของเขาจะขยายเครือข่าย แล้วก็มีความมั่นคงได้เป็นเศรษฐีเนี่ย คุณอาจจะต้องรอเขาสักนิดนึง คุณไม่ต้องกังวลนะคะ คุณไม่ต้องเครียด คุณกับเขาจะได้เจอกันแน่นอนค่ะ ไปดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรต่อนะคะ ไพ่5เหรียญ ความรู้สึก อาจจะบอกว่าความรู้สึกของคุณในตอนนี้ที่ยังไม่ได้เจอเนี่ย บางคนเนี่ยติดอยู่กับอุปสรรคแล้วก็ปัญหา มากๆ มันเหมือนกับว่า บางทีเนี่ยเกือบจะหมดศรัทธาในชีวิตเลยนะ เกือบจะหมดศรัทธาในความรักเลยนะ ในสิ่งที่คุณขอ บางคนเนี่ยอาจจะเดินทางมาจุดตรงที่ว่า หรือว่าเราอาจจะ ลดสเปคลงมา ลดคำอธิษฐานของเราลงมานะคะ เพื่อจะได้ให้เจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณจริงๆ บางคนนะ ต้องบอกว่าบางคนนะ อยู่ในจุดที่แบบ เหมือนจะไปต่อไม่ได้กับชีวิตอะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ อย่าหมดศรัทธานะ ถ้าคุณเดินทางมาอยู่ตรงจุดนี้ก็อย่าหมดศรัทธาค่ะ ไพ่ Temperance เมื่อคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้นี่คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะ จริงๆ ชีวิตของคุณกำลังเดินทางมาถึงจุดการเปลี่ยนแปลงที่จะพาให้คุณได้มาพบกับคนที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยใจฟูแล้วก็เป็นสีชมพูอีกครั้งแน่ๆ อดทนอีกสักนิดหนึ่งคุณจะได้เจอแล้ว ใกล้แล้วล่ะ ก็บอกแล้วไงว่าคุ้มค่ากับการรอคอย ความสมดุลของคุณการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายเหมือนอย่างที่ไพ่บอกออกมาแล้วนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Discs คนนี้แหละ คนนี้แหละ กำลังจะเข้ามาอุปถัมภ์ กำลังจะเข้ามาช่วยเหลือ กำลังจะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ในชีวิตของคุณ คุณต้องอดทนแล้วก็รอคอยสักนิดนึง คุณจะได้เจอเขาแล้วล่ะนะ ไม่นานหรอกค่ะ 6 เหรียญออกมาแล้ว ชีวิตที่มันยากในตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินเนี่ย คุณจะรอคอยอีกไม่นาน เขาจะเข้ามาโอบอุ้มกอบกู้สถานการณ์ในชีวิตของคุณ คนนี้นะคะ ต้องมองว่าอาจจะเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณก็ได้ อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์ชีวิตของคุณด้วยแหละนะ 6 เหรียญคือความเมตตา ความเอื้ออาทร คุณจะได้เจอคนที่จิตใจดี มีความเมตตานะคะ ไพ่ The Lovers เมื่อคุณกับเขาได้เจอกันเนี่ย ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน จะเป็นรักครั้งใหม่ที่ เป็นความหวังของคุณ เป็นความรักที่โชคชะตาเนี่ยนำพามาให้คุณนะ Judgment แล้วก็ The Lover ท่านได้คัดเลือก ท่านได้จัดสรรแล้วล่ะว่าคนนี้แหละคู่ควรกับคุณจริงๆค่ะ ท่านถึงได้ส่งมาให้คุณนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในรักนะคะ และไพ่ใบนี้คือ Ace of Cup นะคะ คือหนึ่งเดียวที่คุณปรารถนา หนึ่งเดียวที่คุณรอคอย อันนี้ต้องบอกว่า energy ที่ยังไม่ได้เจอแล้วก็กำลังท้อแท้ และเดินทางมาถึงจุดที่มันสุดๆในชีวิตของคุณแล้ว ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งเดียวของคุณนะคะ ที่จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ของคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดนะคะ ไปเปิดไพ่ Oracle ให้คุณ ความรักระหว่างคุณกับเขาคนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร Be sweet Between นะคะ ขอโทษนะคะ between world คือ เป็นคนทางไกล เป็นคนทางไกล เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนที่จะเข้ามาอีกซีกโลกหนึ่งเลยนะ คือไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นคนต่างประเทศนะ แต่เป็นคนไทยก็ได้ที่ไปอยู่ต่างประเทศไกลๆนะคะ ที่เขาอาจจะเกิดที่ต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า คนไทยก็ไปอยู่ต่างประเทศมีครอบครัวกันเยอะแยะนะคะ เมื่อก่อน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เมื่ออยู่ระหว่าง ห่างไกลกันแต่เมื่อคุณเป็นคู่ครองกันนะคะ เขาจะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามามอบความสดใสให้คุณจริงๆค่ะ อยู่ห่างไกลกันจริงๆนะ คือบางคนเนี่ย อาจจะได้พบเจอกันแล้วด้วยซ้ำไป แต่ในสถานการณ์ที่ตัวเขาเองเนี่ยยังอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังทุ่มเทให้กับธุรกิจ คุณกับเขา อาจจะเงียบหายหรือห่างหายกันไป เพราะเขาอาจจะหายไปจากชีวิตของคุณเลยก็ได้ ทำให้คุณอยู่ในสถานการณ์ของคำว่ารอคอยอย่างหมดหวัง เพราะเขาอาจจะหายไปเลย แต่เร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขา เขาอาจจะทักทายคุณมา เพราะว่าเมื่อเขาพร้อมเป็น King of Disc แล้ว เขาจะทักคุณมาค่ะ อันที่จริงแล้วต้องบอกว่า ช่วงเวลาที่คุณห่างหายออกจากกันไปหรือเขาเงียบหายจากคุณไปเลยเนี่ย ขอให้คุณรู้ว่าที่จริงแล้วเขายังสังเกตการณ์เขายังแอบส่อง เขายังดูชีวิตของคุณ เขายังเข้ามาดูโปรไฟล์ของคุณ ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะ แต่เขาอาจจะใช้ account อื่นๆเนี่ยเข้ามาดูชีวิตของคุณ เข้ามาสอดส่องคุณอยู่เสมอนะ ที่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้ห่างหายจากคุณไปหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาคุย เขาคงทุ่มเทกับการทำงานของเขามากๆ ใครที่เจอสถานการณ์นี้อยู่ก็บอกได้เลยว่าคุณยังอยู่ในสายตาของเขาอยู่นะคะ คือต้องบอกว่าช่วงเวลาที่เราเนี่ยไม่ใช่เรานะคะ <laughs> ช่วงเวลาที่คุณกับเขาสมมติว่าเคยเจอกันมาแล้วเนาะแล้วก็ห่างหายออกจากกันไป เขาไปทำหน้าที่การงานของเขาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับโดดเดี่ยวเดียวดายทิ้งคุณไว้กลางทางหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเรารู้สึกเราสิ้นหวังเนี่ยบางทีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือชะตากรรมที่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันยังไม่ถึงเวลาที่จะ มันคือถ้าเขาจะต้องมาเป็นผู้อุปถัมภ์คุณน่ะเขาต้องเพียบพร้อมก่อนเขาต้องสมบูรณ์แบบก่อนเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นโชคชะตาที่จะต้องพลัดพรากจากกันไปก่อนแต่ก็อย่างน้อยๆก็ได้รู้จักกันแล้วนะคะก็ต้องยอมรับในโชคชะตาตรงนั้น เรามาเปิด Romance Angel ให้คุณกันค่ะ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง เขากระโดดออกมาก็ต้องรับเขาไว้นะคะ คุณกับเขาที่จริงแล้วเนี่ยเป็นคนที่เคมีตรงกันมากๆ เข้ากันได้ดีมากๆ ซึ่งมองว่าตัวเขาเองก็ประทับใจในตัวคุณตั้งแต่แรกเจอ ตั้งแต่ได้คุยกัน ตั้งแต่ได้รู้จักกันแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้ตัวว่า มันยังไงดีอะ เวลาที่เขาจะต้องทุ่มเทให้กับการทำงานเนี่ย เขาก็ต้องทุ่มเทเต็มที่ มันเหมือนมีอะไรที่มันสองฝักสองฝ่ายไม่ได้ แต่เขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรค่ะ เขาขอไปทำตัวเองเนี่ยให้มีความมั่นคงในชีวิตก่อน ให้มั่งคั่งให้ร่ำรวยก่อน แล้วเขาถึงจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้ที่เขากลับมาเนี่ย ก็แล้วแต่โชคชะตาก็แล้วกัน ถ้าคุณเป็นคู่เขา คุณจะยังคงอยู่ เชื่อว่าเขาจะเป็นคนที่ชัดเจนกับเป้าหมายในชีวิตของเขามากจนเกินไปนะคะ เขาก็เลยต้องทิ้งคุณไว้กลางทางก่อน พอ ประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมารับก็ได้ รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ น่าจะเป็นพลังงานของเขานะ เพราะว่าเขาเนี่ย เหมือนกับยอมรับคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ เพราะเข้ากันได้ทุกอย่าง เห็นไหมคะ separation จริงๆด้วย แยกจากกันไปแล้ว ถึงเวลาคุณกับเขาก็จะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกแน่ๆนะคะ เห็นไหม คุณกับเขาได้เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะ คนในอดีตคือคนที่เคย ที่คุณกับเขามีที่คุณมีความหวังกับเขานั่นแหละ คนที่อยู่ในความฝันของคุณนั่นแหละนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน คนนี้ก็คงจะต้องจัดระเบียบจัดวางชีวิตของเขานั่นแหละค่ะ เป็นไปตามขั้นตอนน่าจะดีกว่านะ เขารู้สึกว่าถ้าเขาเพียบพร้อมกลับมาแล้วเนี่ย คุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะคะ แค่เขาสมบูรณ์แบบ แค่เขาเพียบพร้อม แค่เขามั่งคั่ง เขาประสบความสำเร็จ ปัญหาของคุณเขาก็ปลดล็อกให้ได้หมดนะ ดีกว่าคุยไป ดีกว่าหวานแหววไปอะไรไปแล้ว ไม่มีเป้าหมายในชีวิต มันก็จะคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ต้องทำทุกอย่างตามลำดับขั้นตอนค่ะ เห็นไหมคะ คนในอดีตของคุณนั่นแหละค่ะ คือการหวนกลับมาอีกครั้ง ทำไมเราต้องพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าไพ่ออกมาแบบนี้ separation นะ แยกจากกันไป แล้วก็ past life relationship ก็คือการกลับมาคุณกับเขารู้จักกันมาก่อนเนี่ย ไพ่ยังออกมายืนยันเลย จริงไหมคะ เราขออีกหนึ่งใบค่ะ ขออีกหนึ่งใบกับ Romance Angel นะคะ power ในตัวของคุณนั้นยังดึงดูดเขาเสมอ คือเขายังสัมผัสถึงพลังงานของคุณถึง power ในตัวของคุณที่ เหมือนกับไปมีอิทธิพลในชีวิตของเขานะคะ เขาไม่เคยลืมเลยนะคะ แต่เขาก็เหมือนกับเป้าหมายของเขาก็คือเอาละถึงเวลาแล้วที่เขาจะกลับมารับ energy ของคุณจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแบบนี้ค่ะ เอาเป็นว่าเขาจะกลับมานะคะ เร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณที่จะทำให้ใจคุณฟูเป็นสีชมพูอีกครั้ง อาจจะเป็นรักครั้งใหม่นะคะ รักของใหม่กับคนในฝันของคุณกับคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วกลับกลายมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณแน่ๆค่ะ เพราะว่าคุณกับเขาได้ถูกกำหนดมาเป็นคู่กันแล้วนะคะ